คลิปนี้นะคะเราจะมา วิเคราะห์ตัวเลขกันนะคะว่าแนวโน้มมัน จะมาบนหรือมาล่างนะคะ แล้วก็ จากสถิติย้อนหลังนะคะ จากรูปหน้าปกสลาก จะช่วยให้เราได้สองตัวบนสองตัวล่างไหมนะคะ แนวทางของพ่อนะคะ เริ่มจากของพ่อเลยนะคะ แนวทาง แกให้มานะคะ สิบหกตุลา เป็นงวดแรกที่ลงช่องนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นคือ แกก็ทำของแกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า น้องก็ไม่ค่อยได้ถามแกนะคะ ก็ เลยปล่อยผ่านมาได้หลายงวดแล้วนะคะ ก็เพิ่ง มาตามสถิติของพ่อนะคะ ก็เลย เอามาลงช่องในวันที่ สิบหก ตุลานะคะ แกให้สามกับหนึ่งมานะคะ งวดที่แล้วออกหนึ่งห้านะคะ สังเกตสถิตินะคะ เลขเด่นนะคะ จะมาล่างหมดเลยนะคะ สถิติจะมาล่างนะคะ ให้เด่นห้าก็ออกเจ็ดห้าล่างนะคะ ให้ ห้ากับสองก็ออกห้าศูนย์ล่างนะคะ แล้วก็สามกับหนึ่งก็มาหนึ่งห้าล่าง ส่วน หนึ่งพฤศจิกายน หกห้านี้นะคะ แกบอกว่าได้แค่สองตัวเดียวเนาะ งวดนี้ได้สองตัวเดียวนะคะ คนชอบหวยก็เลยอยากจะ ดิ่งไปที่ล่างนะคะ งวดนี้เนาะ สองจะมาล่างไหมนะคะ อีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ได้นำเสนอในช่องไปแล้วนะคะ เป็นแนวทางของพี่ท่านหนึ่งนะคะ แกให้แม่นมาสองงวดแล้วนะคะ งวดก่อนแกให้ศูนย์ล่างแล้วก็ ให้ หนึ่งล่างงวดที่แล้วนะคะ ศูนย์นี่คือศูนย์ล่างนะคะหนึ่งล่างเนาะ แล้วงวดหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยแกให้สองล่างนะคะ ซึ่งก็ตรงกับ เลขเด่นของพ่อนะคะ ที่ได้มาเนาะงวดที่แล้วนะคะ แกก็ให้หนึ่งล่างนะพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ลงโซเชียลเนาะ แกให้หนึ่งล่าง ซึ่งก็ตรงกับของพ่อด้วยนะคะ สามกับหนึ่งนะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขก็ชนกันนะคะ ชนกันที่สองนะคะ ก็เลย อยากจะเดาว่านะคะสองมันจะลงล่างนะคะ สองมันจะลงล่างแล้วถ้าสองมานะคะสองจะไปคู่กับเลขอะไรนะคะ พี่ของของพี่ใจดีก็ได้นะคะ สองกับสาม สถิติของพี่ใจดีนะคะก็ มาล่างด้วยเช่นกันนะคะมีเด่นที่มาล่างอยู่เหมือนกันนะคะ สถิตินะคะ จะมาล่างด้วยนะคะ งวดนี้ ได้สองกับสาม สองก็ชนกับ ของพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ให้สองล่างแล้วก็ของพ่อทองใบให้สองนะ สถิติก็มักจะ ลงล่างนะคะสถิติมักจะลงล่างเนาะสังเกตดูนะคะว่า อ่าศูนย์ ก็ลงล่างนะคะ อ่าศูนย์ขึ้นบนนะขออภัยศูนย์ขึ้นบนนะคะ อันนี้ห้าลงล่างนะคะสถิติของแก จะมาล่างแล้วหลังๆนี่จะมีขึ้นบนด้วยเพราะว่าเขามา อ่าเด่นมาทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนตัวจับงวดนี้เลขแกจะเข้าไหมก็ต้องติดตามรับชมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเด่น ทั้งหมดนี้นะคะไปจับวินกันเนาะ เหมือนงวดที่แล้วนะคะที่เอาวิน อของพี่ใจดีของพ่อของคนชอบหวยไป จับวินกันแล้วก็ได้ศูนย์หกนะคะในงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวงวดนี้เราจะเอา เลขของพี่ข้างบ้านด้วยนะคะ แล้วก็สถิติจาก เลขหน้าปกสลากมาจับกันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ สองคิดว่าจะมาล่างนะคะสองน่าจะเอาไปจับกับอะไรได้บ้างนะคะ อย่างงวดที่แล้วอ ของพ่อได้สามกับหนึ่งนะ ของพ่อนะคะได้สามกับหนึ่งนะ สามและหนึ่งเนาะ อ่าเลขของพี่ข้างบ้านถ้าถ้าเกิดว่าอ่าเอาสถิติที่มันลงล่างนะคะมาจับกันนะก็น่าจะได้สองตัวล่างนะคะ แต่งวดที่แล้วไม่ได้เอาของพี่ข้างบ้านมาจับวินด้วยก็เลยพลาดที่หนึ่งห้านะคะ สาม หนึ่งงวดอันนี้คืองวดที่แล้วนะคะ งวดก่อนเนาะ พ่อได้สามกับหนึ่งแล้วก็ พี่ข้างบ้านได้ศูนย์กับห้านะคะ นี่ ของพี่ใจดีได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ สาม หนึ่ง ศูนย์ห้านะคะเด่น ที่สถิติมาล่าง อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะทำให้ดูนะคะว่าเอา แนวทาง ของ อ่า สามแนวทางนะคะ อันนี้ของพ่อทองใบของพี่ข้างบ้านนะคะ ของอันนี้ของพี่ใจดีนะคะ เป็นแนวทางที่ดิ่งลงล่างกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เอามาจับวินกันก็นะคะ จะได้ที่ หนึ่งห้าเนาะ อันนี้อันนี้สังเกตมาหลายงวดแล้วนะคะ ตัวเลขมันไม่ได้ไกลเลยนะคะ มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ถ้าเอามาจับกันให้ถูกนะคะ หรือจะกลับไปดูคลิปหลังๆได้นะคะ ของพี่ใจดีนะคะ เดินดีมาตลอดเลยนะคะ ตัวเลขของแกเพียงแค่ว่า เราจับคู่ไม่ถูกนะคะ น้อง เอ่อคนชอบหวยยังจับทางไม่ถูกนะคะ ทีนี้งวดใหม่นะคะ ก็จะเป็น อ่าของพ่อนะคะ ได้สองตัวเดียว ของพี่ใจดีได้สองและสาม ของพี่ข้างบ้านได้เก้า และเจ็ด ทีนี้จะได้นะคะ สองชนเนาะ สองชน ของ พี่ท่านหนึ่งก็ให้สองนะคะ ก็ถือว่าชนกันเนาะ ก็เอามาแค่ตัวเดียว สองสามเก้า เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นการคาดเดานะคะว่า แนวทาง สถิติที่มักจะลงล่างนะคะ ก็เอามาจับกันดูเนาะ ทีนี้ก็จะได้นะคะ สองสาม สองเก้า สองเจ็ด แล้วก็ สามเก้า สามเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดนั่นเอง เป็นการคาดเดาคาดคะเนนะคะว่า ว่า จะ มาล่างนะคะ นี่ คาดเดาว่าจะมาล่างนะคะ หรือจะ ดูสถิติเก่าก็ได้นะคะ สถิติเก่าเนาะอันนี้ที่ อ้างอิงมาจากสถิติเก่าเลยนะ ของ ของพี่ใจดีงวดที่ออกห้าศูนย์นะคะแกได้ มองเห็นไหมเอ่ย แกได้ ห้า กับหก ย้อนสถิตินะคะ อ่าพี่ใจดีได้ห้ากับหกนะ ของ ของพ่อทองใบนะคะได้ห้ากับสอง อ่าของพี่ข้างบ้านนะคะงวดนั้นแกได้ห้ากับศูนย์นะ ทีนี้เลขมันชนกันนะคะหนึ่งสองสามเนาะ หนึ่งสองสามส่วนพี่ท่านหนึ่งนะคะก็ให้ศูนย์แล้วก็ชนที่ศูนย์เนาะ อันนี้คือย้อนหลังไปให้ดูนะคะว่าสถิตินะคะถ้าเอาตัวเลขที่มีสถิติเคยลงล่างนะคะลองมาจับกันดูนะ มันก็จะได้นะคะห้า หก สอง ศูนย์นะคะ ห้าหกสองศูนย์นะคะ ทีนี้ วันนั้นออกนะคะ หกหกเก้า ห้าศูนย์นะคะ อันนี้คือย้อน ย้อนอันแรกนะคะอันแรก อ่างวดต่อมานะคะของ ของพี่ใจดีนะคะได้ศูนย์และหนึ่งนะคะ อ่าศูนย์และหนึ่ง ของพ่อนะคะได้ สามและหนึ่งเนาะ ของพี่ข้างบ้านนะคะได้ศูนย์กับห้าเนาะ ทีนี้ก็จะเหลือ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะคะ อ่า งวดที่ผ่านมาก็ออกหนึ่งศูนย์หก หนึ่งห้านะคะ เป็นการเอาเด่น ของสามท่านนี้นะคะ มาจับกันเนาะ ก็จะได้นะคะ หนึ่งนะคะ ของพี่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ให้หนึ่งล่างนะคะ ก็ถือว่า อ่าสถิติของแกก็โอเคนะคะ ส่วน งวด ที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะแกให้ แกให้สองนะคะ สถิติของแกนะสอง ของ พี่ใจดีก็สองและสาม ของพ่อก็ได้สองนะคะ ของ พี่ข้างบ้านนะคะได้เก้าและเจ็ดเนาะ ก็จะเหลือสอง สาม เก้า เจ็ด ก็จะเหลือเด่น สองสามเก้าเจ็ดนะคะ คาดว่านะคะคาดคาดเดาว่านะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้นะคะ ตามนี้เลย สองสามสองเก้าสองเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ ถ้าหากว่าสถิติเดินดีนะคะก็จะ ได้สองตัวล่างนะคะ อของของพี่ท่านหนึ่งนะคะแกแม่นนะแม่น เลขเด่นนะ ถ้าเกิดว่ามาจริงๆก็จะเหลืออยู่แค่ อ่า เหลือแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสองแม่นจริงๆนะคะสองแม่นจริงๆนะก็จะเหลือแค่สองสามสองเก้าแล้วก็สองเจ็ด เท่านั้นเองนะคะ ก็จะแม่นไหมก็ต้องต้องเผื่อไว้นะคะ เดี๋ยวใบเฟิร์นแถมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นสถิติ สถิตินะคะ สองแปดเนาะ ที่เด่นมาจาก หน้าปกสลากนะคะเจ็ดกับแปดเนาะ อ่ะ เผื่อมาเนาะสองเจ็ดสองแปด สองสามนะคะ ก็ ฝากแนวทางนะคะ ฝากแนวทาง เด่น สถิติเดินดีนะคะมาจับกัน ไว้ดูเพียงเท่านี้นะคะถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ